สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน ดัง <laughs> เสียงเจียวเจียวยายรินมาอีกแล้วค่ะ พี่น้องค่ะสวัสดีลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะ พี่น้องยายรินมาอยู่บ้านดำปิด <laughs> ตากแดดหลายพี่น้องค่ะเมื่อนี้ยายรินสิมาตัดแต่งต้นมะกรูดหน้าบ้านเนาะค่ะเนาะค่ะมีโอกาสสิได้ตัดแต่งต้นไม้แล้วก็มะนาวหลังบ้านให้แม่ค่ะพี่น้องค่ะ มาบ้านก็เฮ็ดเวียกแล้วพี่น้อง ค่ะ มีโอกาสได้อยู่บ้านตกแต่งต้นมะกรูดไว้ให้คุณยายค่ะ มะกรูดหน้าบ้านยายริน กินเบิดคุ้มพี่น้อง แต่ว่าต้นมะกรูดอยู่ไสก็มีดอกค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะ อยู่ไสก็มีเนาะค่ะเนาะ ยานงยานาง โอ้ย มีบ่อึดบ่อยากพี่น้อง ของกินของอยาก ปลูกไว้นำฮั้วนำฮาวเนาะค่ะเนาะ ต้นอีบุกอีหลอก พ่อแม่ยายรินก็ขุดมาปลูกอยู่บ้านอยู่ซอง ให้ได้มีกิน <laughs> ต้นบักกูดต้นนี้มีนกมาเฮ็ดฮังใส่เด้อพี่น้อง ฮังใหม่ๆอยู่ เอาอาศัยอยู่นำกันไปเนาะ ฮ้อนหลายมื้อนี้ยายรินมาอยู่ไสวะติ มายืนอันแผ่แว่อยู่อันต้นบักนาวยักษ์พี่น้องค่ะ <laughs> สะออนหลายค่ะพี่น้องค่ะ สะออนหลายค่ะ เบิ่งแหน่พี่น้อง เบิ่งหน่วยบักนาวยักษ์เนี่ย เป็นตาสะออนบ่คะ ค่ะ พุ้นน่ะ ว่าแม่นหน่วยบักส้มโอ บักนาวเด้อพี่น้อง บักนาวเด้อ บ่แม่นบักส้มโอเด้อค่ะ ค่ะ มะนาวค่ะ มะนาวยักษ์ ความหอม ความสวยงามของดอกอินทวาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยายรินก็ได้ตัดแต่งต้นบักนาวเรียบร้อยแล้วพี่น้องค่ะ หน่วยโลนเต็มดินค่ะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆค่ะพี่น้องค่ะ ยายรินก็สิได้เก็บกวาดให้เรียบร้อย ออกจากมือแม่เนาะค่ะเนาะ คันว่าซั่นลาวก็สิมางมเฮ็ดอยู่นี่ ก็สิเจ็บไข้ได้ป่วยอีก ยายรินเฮ็ดได้แค่สามต้นพี่น้องค่ะ ที่เหลืออีกสามต้นยายรินบ่สามารถที่สิเฮ็ดได้ เจ็บคิงหลายพี่น้อง ยายรินย้านยายรินบ่สบาย ก่อนที่สิขึ้นเครื่องเดินทางเนาะค่ะเนาะ ยายรินต้องออมแฮงเจ้าของไว้ เพราะว่ารู้สึกว่าโรคภัยไข้เจ็บหรือการเจ็บป่วยต่างๆ มันเกิดขึ้นได้ง่ายๆค่ะพี่น้อง ค่ะ ยายรินก็เลยตัดแค่สามต้น สามกระถาง ลูกชายก็มาซอยงานแหน่หน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็โล่งขึ้นแหน่เนาะค่ะเนาะ ใต้ฮ่มบักนาวก็โล่งขึ้นแหน่ ก็สิได้มุดเก็บเอาง่ายๆ หรือว่าแตกกิ่งแตกสาขาใหม่ได้ดีขึ้น โล่งขึ้นเนาะค่ะเนาะ ส่วนมื้อนี้ยายรินก็บ่มีโอกาสได้ทำให้มันแล้วมันทั่ว ก็สิทิ้งไว้นี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ มีโอกาสกลับมาบ้านยามใดก็ค่อยมาจับมาบายอีกใหม่ค่ะ ค่ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ยายรินก็มีมาฝากมาต้อนหลายเติบค่ะพี่น้องคะ ถึงบรรยากาศตัดแต่งสวนต่างๆ เคลียร์สิ่งต่างๆ หลังบ้านเนาะค่ะเนาะ หลังบ้านหน้าบ้าน หม่องนั้นแน่หม่องนี้แน่ ขอบคุณหลายๆ ที่พี่น้องได้เข้ามาเยี่ยมส่องเบิ่ง มาหน่อยก็ดี มาหลายก็ดี มาหาเท่าใดก็ดีเบิดค่ะพี่น้องค่ะ มาเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะ จั่งใดยายรินก็ขอให้อ้ายน้องสุผู้สุคน ลุงป้าอาวอา เอฟซีทุกๆท่าน มีความสุข สุขกายสุขใจ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ไปทางใดมาทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัยเด้อค่ะเด้อ ค่ะ คลิปนี้ยายรินก็สิขออนุญาตบาดคำลาไปสะก่อนค่ะ พี่น้องคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่จ้ะพี่น้องจ้า บ๊ายบาย